ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะยังต้องติดตามสถานการณ์กันต่อนะคะเนื่องจากว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประกาศให้พื้นที่ 9 จังหวัดภาคอีสานเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ารัฐบาลเองกำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ แม้จะเข้าสู่ในภาวะฝนทิ้งช่วงจนทำให้หลายพื้นที่ของภาคเหนือและภาคอีสานเกิดปัญหาภาวะขาดน้ำในบางช่วงและสถานการณ์ภัยแล้งแต่ก็ยังมีบางจังหวัดที่ยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ สำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือสบอช.รายงานสถานการณ์ภัยพิบัติในขณะนี้พบว่ามี3จังหวัดที่ยังมีน้ำท่วมขังได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีมี7อำเภอจังหวัดสระบุรีมี1อำเภอและจังหวัดพระนครศรีอยุธยามี6อำเภอเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำและได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมเมื่อประมาณ2เดือนที่ผ่านมาจึงทำให้การระบายน้ำออกทำได้ช้าค่ะส่วนภัยพิบัติอีกชนิดหนึ่งที่กำลังสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรในขณะนี้นั่นก็คือภาวะขาดน้ำในบางช่วงและภัยแล้งค่ะโดยพบว่ามี9จังหวัดได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์สกลนครอุดรธานีบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูมุกดาหารอำนาจเจริญและจังหวัดมหาสารคามรวม54อำเภอ371ตำบล 3,828 หมู่บ้านแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วโดยในส่วนของภัยแล้งนั้นมอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งานในการช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้ค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำที่ยังท่วมขังในบางพื้นที่นั้นก็มอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรและช่วยเหลือประชาชนที่ยังถูกน้ำท่วมขังไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เป็นเวลานับสิบสิบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงศึกษาข้อมูลอากาศอย่างต่อเนื่องทั้งจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศแผนที่ลมชั้นบนและลักษณะอากาศประจำวัน หลายครั้งทรงสามารถพยากรณ์ทิศทางการเคลื่อนที่และช่วงเวลาที่พายุแต่ละลูกจะพัดผ่านประเทศไทย นอกจากนั้น ทรงนำข้อมูลอากาศมาวิเคราะห์ร่วมกับการคำนวณทิศทางลม ผสานกับความรู้ด้านเคมี ทรงช่วยให้ปฏิบัติการของหน่วยฝนหลวงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ดังเหตุการณ์เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2537 อากาศแห้งแล้งเกิดภาวะขาดแคลนน้ำถึงขนาดน้ำทะเลรุกเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาลึกจนถึงตำบลสำแหลจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นจุดเชื่อมกับคลองประปา โปรดให้หน่วยฝนหลวงออกปฏิบัติการทำฝนเทียม โดยทรงคำนวณให้ปฏิบัติการในระยะ 50 กิโลเมตรของจังหวัดนครสวรรค์ จนทำให้เกิดฝนตก สามารถดันน้ำทะเลออกไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายกับน้ำในคลองประปาซึ่งเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนกรุงเทพมหานคร การทรงงานเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบของภัยพิบัติที่มีต่อประชาชนนั้น หลายครั้งผ่านไป โดยน้อยคนนักที่จะได้มีโอกาสล่วงรู้ แต่ทั้งหมด ล้วนเป็นประจักษ์พยานถึงพระอัจฉริยภาพในศาสตร์แห่งอุตุนิยมวิทยาและน้ำพระราชฤทัยรักและห่วงใยประชาชนและแผ่นดินไทย
รอบรู้กับสบอช.ในวันนี้จะพาไปดูการเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาภัยแล้งในเขตภาคอีสานกันค่ะ
การประกาศเป็นเขตภัยพิบัติเนี่ยประกาศไป7อำเภอแล้วนะครับ ก็วัตถุประสงค์ของการประกาศก็เพื่อที่จะ ช่วยเหลือนำระดมเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหานาข้าวประสบปัญหาแห้งแล้งเนื่องจากฝนทิ้งช่วงครับผลเสียหายเนี่ยจากตัวเลขที่คาดว่าจะเสียหายเนี่ยมี ประมาณ 300,000 ไร่แต่ผมคิดว่าการที่เราระดมการช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยตัวเลขความเสียหายน่าจะน้อยกว่านี้ น่าอยู่ประมาณ100,000 ไร่นะครับเป็นตัวเลขประมาณเพราะฉะนั้นน่าจะช่วยเหลือได้ประมาณ 200,000 ไร่ ซึ่งขณะนี้ทั้งทุกหน่วยทั้งหน่วยการปกครองท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอก็ได้ระดมกันมาช่วยเหลืออย่างวันนี้ที่มาที่นาในเนี่ยก็ มาดูการสูบน้ำช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบอกว่าอยากให้ทำงานเชิงรุกเพื่อให้ข้าวของพี่น้องประชาชนที่กำลังจะเก็บเกี่ยวได้ให้เก็บเกี่ยวได้จริงๆ
คุณผู้ชมและเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานจะต้องวางแผนในการใช้น้ำด้วยนะคะสำหรับรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ